สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกๆท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผม JTK 14 Channel นะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกม World War Heroes กันนะฮะเกมนี้นะครับก็เป็นเกมแนวสงครามโลกครั้งที่2นะฮะซึ่งตอนนี้ผมกำลังติดเกมแบบแนวสงครามนะฮะก็เลยว่ามาเล่นหน่อยก็ดีนะจริงๆเกมนี้ผมก็ยังไม่เคยเล่นเลยในชีวิตมาก่อนนะฮะผมเล่นแต่ Call of Duty Mobile ไงก็เลยว่าจะมาเล่นเกม World War Heroes สักหน่อยนะฮะ ตอนนี้อุปกรณ์คลังเก็บอาวุธผมก็มีแค่ 2 ช่องเองนะฮะอันนี้ช่องที่ 1 อันนี้ช่องที่2นะฮะ ก็มีพวกปืนไรเฟิล ปืนกล มี บรรจุกระสุนระเบิดนะฮะ ปืนพก ปืนเสริมนะฮะ ปืนสำรองนะฮะ มีแค่นี้นะฮะ แต่ปืน อีกมากมายเนี่ยผมก็ยังขี้เกียจซื้อนะฮะ ขอใช้อันที่ ใช้ได้ก่อนเท่าที่มีนะฮะ เกมนี้ก็ จะ แตกต่างจาก Call of Duty นิดนึงนะฮะ ก็คือแผนที่มันก็จะไม่เหมือนกันนะฮะ ไม่มี Battle Royale นะฮะ มีเล่นเป็น Deathmatch อย่างเดียวนะครับ โหมดยึดจุด โหมด แบบยิงศัตรูตรงข้ามนะฮะ แค่นั้นก็ได้แต้มแล้วนะฮะ ตายเกิดนะฮะ ก็ไม่จำกัดนะฮะ ตายเกิดใหม่ได้นะครับ โอเค ท่านผู้ชมครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับ ไป อีกอย่างหนึ่งคือเกมนี้เนี่ย มันก็สนุกดีอย่างคือมันได้ ยิงกันบนรถไฟด้วยนะฮะ สมัยสงครามโลกครั้งที่2 อีกอย่างคือรถไฟแต่ก่อนในสมัยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยมันเป็น รถแบบหัวรถจักรนะฮะ โอเค ตอนนี้เกมก็เริ่มแล้วนะฮะ อันนี้ต้องช่องที่1นะ เพราะว่าผมมีปืนลูกซอง M1887 นะฮะ โอเค ไปเล่นกันเลยครับ แผนที่ก็ดูได้นะ อยู่ตรงข้างบนซ้ายสุดนะฮะ จุดแดงๆก็คือศัตรูนะครับ ส่วนจุดสีม่วงคือฝ่ายพันธมิตรนะครับ หมอบลงเพื่อน หมอบลงพลทหาร ระวัง โอ้ยโอ้ยระวังระวังระวัง วิธีเล่นนะฮะก็คือ ปุ่มซ้ายคือปุ่มเดินนะฮะ ขวาล่างคือปืนนะฮะ วิธีการ reload กระสุนก็ ให้กดแค่ครั้งเดียวนะฮะ พอกดแค่ครั้งเดียวจะเป็นการ reload กระสุน แต่ถ้ากดค้างไว้เนี่ยก็จะเป็นการเลือก ปืนนะฮะที่อยู่ข้างในนะคลังเก็บอาวุธนั่นเองนะครับ สามารถใช้ปืนไหนก็ได้ออกมาเลยนะฮะโอเค ตอนนี้ขอยิงศัตรูก่อนแล้วกันนะฮะ อีกอย่างนึงคือเกมนี้เนี่ยมันไม่มีปุ่มเล็งด้วยนะฮะ หรืออาจจะมีนะ ไม่แน่ใจนะฮะ แต่ผมว่าไม่มีนะฮะ ไม่เหมือน Call of Duty นะครับท่านผู้ชม โอ้โหมันยิงได้ไกลขนาดนี้เลย โอ้ยยิงจนจะหมดกระสุนแล้วเนี่ยยิงไม่ไกลเลยสองคนเลยเอ้าตายอีก โอ้โห มัวแต่ยิงเพลินนะฮะท่านผู้ชม โอเคไม่เป็นไร ต้องเป็นลูกซองมีลูกซอง ลูกซองมันต้องระยะประชิดนะถ้าระยะประชิดนี่ถือว่า นัดเดียวจอดนะฮะอันนี้ผมไม่ได้ นี่เนี่ยถ้าไกลเนี่ยมันก็ จะ เอา มันต้องระยะใกล้ครับมันต้องระยะใกล้ reload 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 ผู้คุณทหาร โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวต้องระเบิดต้องระเบิด เอาตายเฉยแต่ก็ได้คิวอยู่นิดนึง มั้ง <laughs> โอ้แฟนจะไล่มาแล้ว เดี๋ยวหมอบหมอบ หมอบหมอบ นี่แน่เอาไปกินไป นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ลูกซองนะกูจอด โอ้ยใครยิงให้ อ๋อมีศัตรูอยู่ข้างหลังนี่หว่า อยู่ไหนศัตรูอยู่ไหน บนหัวรถไฟเหรอ อ๋อมันคงอยู่บนหัวรถไฟนะฮะบนหลังคา โอ้โหมาถึงปุ๊บลูกซองนัดเดียวจอดเลย โอ้โห เอา ยิงทะลุผ่านได้ไง <laughs> ก็ขอลูกซองเหมือนเดิมนะเพราะว่านี่มันใกล้ ลูกซองก็ นี่เนี่ย ซัดกันบนรถไฟมันโคตรเดือดนะนี่ <laughs> reload reload โอเค ชอบที่ นี่แน่โดนระเบิดยิงไป โอ้แกไม่มีทางชนะฉันได้หรอกฮ่าฮ่าฮ่า
I'm reloading!
นี่ เอาไปกินไป เดี๋ยว โอ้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 หมอบลงลูกซองเหรอลูกซองเหรอ นี่แน่ลูกซองแบบ เอาไม่ทันโอ้ โห ไม่ทันอีกแล้ว กระโดดขึ้นได้ไหมเนี่ย อือหือ อืม เรียบร้อยปิดฉากคนสุดท้าย <laughs> แน่ทีมผมชนะนะฮะ อันนี้ต้องมี sniper มา ลุยเลยเหลือการฆ่าอีก50คนอ๋อมันก็มีจำกัดแต่ว่า มันไม่มีแบบ อะไรอะ จะครบ50อะฮะ เหมือนคล้ายๆ Frontline เลยนะฮะ เอาโอ้โหตายคนแรกเลย ตายคนแรกอย่า ต้องมี sniper สินะ <laughs> นี่พวกแกต้องเจอ sniper ของฉัน ไม่โดนไม่โดน พวกแกต้องนี่ นี่แน่ ตายหนึ่งตายหนึ่งครับโอ้แต้มเท่ากันแล้ว เดี๋ยวระเบิดเหรอ นี่แนวไปกินไปแต้มนำแล้วแน่นำแล้ว โอ้โห อยู่กันเป็นตัวโอ้ตายก่อนเลย หลบไม่ทันนะครับ โอ้9 เท่าแล้ว โอ้
I'm reloading!
Reload reload มุมมอง FPS นี่มัน โอ้โห มันดูก็คล้ายๆ Call of Duty นะฮะคือมุมมองมันก็เป็นมุมมองแบบ FPS นะฮะ เพียงแต่ว่าไม่มีปุ่ม กดยิงเท่านั้นเองนะฮะ พอเล็งไปที่ศัตรูมันก็ยิงให้เลยนะฮะ มาอีกฝั่งนู้นมาอีกฝั่งนู้น เอาไปอีก เอา นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ฆ่า3คนรวดโอ้โห โดน sniper ใครยิงมาเนี่ยโอ้โห
Caution, enemy sighted!
นี่ไงตายแล้วเยี่ยม ทีมผมมานิดเดียวแล้วก็ โอ้ยใครยิงหลัง โอ้ยไม่โดนอีก ปืนนี้ โห ยิงอยาก โอ้โหมันดักยิงจริง เดี๋ยวต้องร่วมมือกันแล้ว ยิงระยะไกลได้ไหม <laughs> ลิงช้าไปอีก ไม่ใช่จะโหลดลูกนี้สักหน่อยโอ้ย
Magazine out! Reloading! Magazine is out! I'm reloading!
มาเหลืออีก3เหลืออีก3อ้าว อะไรกันเล็งที่ศัตรูแล้วมันไม่ยิงให้ เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง เรียบร้อย เย่ทีมผมชนะนะฮะเรียบร้อยละ โห ได้รางวัลเพียบเลย อะไรกันจะได้ขนาดนี้ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์ด้านล่างให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ผม JTK 14 Channel นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ